สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งบอลไทยยังไงต้องคิดไซด์โค้งอยู่กับผมเจ วรปัฐนะครับวันนี้ครับก็แน่นอนเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเราคงอยู่ด้วยกันในทุกๆวันก็เป็นช่วงเวลาสำคัญที่พวกเราจะได้ติดตามความเคลื่อนไหวของทุกๆทีมนะครับก็ในปีนี้เนี่ยพยายามจะโฟกัสไม่ใช่เป็นแค่ไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3เนี่ยก็จะพยายามตามมาด้วยนะครับปกติผมก็ตามไทยลีก1แต่ว่าวันนี้ด้วยความที่แน่นอนทุกคนสนับสนุนเรามาเราก็พยายามหาข่าวให้มันลึกขึ้นนะครับมีน้องๆทีมงานมาช่วยกันด้วยนะครับก็จะพยายามทำข่าวให้มันรอบด้านที่สุดโดยเฉพาะข่าวสายของบรรดาทีมกลางตารางทีมระดับลีกล่างเนี่ยก็ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกับเราด้วยนะครับเราก็จะนำเสนอให้มันทั่วถึงไปเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับเพิ่มเติมเข้ามาเราจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์แบบต่อเนื่องช่องทางขึ้นตรงนี้แล้วนะครับทาง YouTube ต้องการ 300,000 Subscribe ก็คิดว่าน่าจะไม่พลาดในเดือนนี้แน่นอนขณะที่เหลือ Facebook ก็กดเข้ามาได้นะครับ TikTok ด้วยแล้วรวมถึงช่องทางเว็บไซต์ด้วยนะครับข่าวสารจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจบ้างนะครับติดตามได้เลยกับตลาดซื้อขายนักเตะครับ
ข่าวตลาดซื้อขายในวันนี้นะครับก็คงจะต้องเริ่มต้นกันที่ทีมตกชั้นอย่างชลบุรี FC บ้างอีกหนึ่งตำนานสโมสรของฟุตบอลในลีกบ้านเราอย่างที่ทราบกันนะครับตอนนี้เขาเริ่มนับหนึ่งไปแล้วหลังจากที่ทราบว่าตกชั้นนัดสุดท้ายของฤดูกาลก็มีการเปิดตัวโค้ชพิภพอ่อนโม อดีตกัปตันฉลามชล และก็เป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จได้แชมป์ไทยลีกในปี 2007 กับสโมสรด้วยก็ย้ายมาจากระยอง FC หลังจากหมดสัญญาในการคุมทีมนะครับส่วนสินทวีชัยหทัยรัตนกุล ก็ออกจากโปลิสเทโรมาเป็นผู้จัดการทีมมีการวางแผนเรียบร้อยนะครับก็คือจะ pre-season หรือว่าซ้อมเตรียมฤดูกาลต่อไปสำหรับไทยลีก 2 ในวันที่ 10 มิถุนายนนี้เลยส่วนเรื่องของความเคลื่อนไหวหลังจากตกชั้นไปเนี่ยนะครับสปอนเซอร์ถอนแน่นอนจากไทยลีก 1 เป็นไทยลีก 2 เนี่ยถ้าใครยังอยู่ตัวเลขก็คงไม่เท่าเดิมเงินค่าสิทธิประโยชน์ก็ต้องลดด้วยและยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่เพราะวันนี้เนี่ยลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดก็ยังจบไม่ลงและก็ไม่รู้ว่านโยบายจะออกเป็นยังไงถึงแม้จะมีข่าวว่าจะพยายามหาเงินมาให้ขั้นต่ำเนี่ยคือ3ล้านบาทเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยในยุคของท่านสมยศเนี่ยได้เพียงแค่1,500,000 บาทและก็ได้ไม่ตรงด้วยนะครับในแต่ละงวด ซึ่งโควต้าต่างชาติสรุปง่ายหน่อยนะครับคือปล่อยออกเกือบทั้งหมดเลยไล่ตั้งแต่แพทริกเดโตอีชันดงอามาดูออตตาร่าบูโรเฟตัสและก็ไฮซันไคออนพวกนี้หมดสัญญาทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องพูดคุยอะไรมากมายส่วนตัวไทยมากประสบการณ์อย่างเฉลิมพงษ์เกิดแก้วที่จริงๆแล้วเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังจากวันตกชั้นที่แพ้เมืองทองว่าอยากอยู่ช่วยทีมต่อแต่ก็กลายเป็นว่าไม่อยู่ในแผนนะครับสำหรับการเตรียมทีมชุดนี้เช่นเดียวกับนพดล คชพลายุกเกิกฤทธิ์ทวีการและก็ชนินแซ่เอีย ขณะที่ต่างชาติซึ่งเหลืออยู่คนเดียวนะครับนั่นคือยานิกโบเน่เพราะว่าดันไปเซ็นสัญญาไว้2ปีดังนั้นจบฤดูกาลไปแล้วนะครับก็จะเหลืออีกปีหนึ่งในไทยลีก2ตามแผนเองในชลบุรีไม่พร้อมที่จะจ่ายค่ายกเลิกสัญญาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเปลืองเงินก็เป็นว่าต้องเอามาเล่นจับคู่กับกองหลังตัวหลักอีก1คนซึ่งคาดว่าจะเป็นชาลีคาฟที่ปิดดีลยืมตัวจากการท่าเรือมาเรียบร้อยส่วนวิลเลียนลีล่านะครับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าปิดจ็อบกับทางลำพูนไปการเจรจาล่าสุดนะครับยังตกลงกันไม่ได้นะครับก็ต้องดูว่าสุดท้ายเนี่ยลีล่าจะไปที่ไหนอาจจะกลับมาเจรจาชลบุรีไหมแต่ผมบอกเลยนะครับว่าด้วยผลงานถึงแม้ยิง15ลูกเนี่ยแต่เป็นจุดโทษซะเยอะและทางโค้ชเฮงเองก็ไม่ได้ปลื้มสักเท่าไหร่ดังนั้นในแนวทางการทำทีมก็เชื่อว่าโค้ชพิภพเนี่ยอาจจะหาตัวใหม่ๆเอาไว้รอแล้วโดยเฉพาะนักเตะในกลุ่มไทยลีก2ด้วยกันนะครับที่อยากจะย้ายทีมมาเล่นในโซนที่ใกล้กรุงเทพมากยิ่งขึ้นซึ่งชลบุรีก็ถือว่าตอบโจทย์แต่ว่าการทำงานล่วงหน้าของหลายทีมก็เดินไปแล้วนะครับซึ่งชลบุรีเองเนี่ยจะถามว่าช้าไหมก็ด้วยการตกชั้นด้วยแหละครับทุกอย่างมันก็คงต้องเริ่มการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ set zero ใหม่ ส่วนสตาร์ของทีมนะครับถ้าพูดถึงคนสุดท้ายที่ยังอยู่แล้วขายได้ในราคาที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็คงจะเป็น1ชาญณรงค์พรหมศรีแก้วก่อนหน้านี้มีข่าวว่าไม่อยากให้เล่นไทยลีก2กลัวเสียของ ก็จะพยายามหาทีมปล่อยยืมตัวไปเล่นในต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นทีมในไทยลีก1แต่ปรากฏว่าณตอนนี้ครับ ยังไม่มีข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการเลยแม้ว่าจะมีข่าวลือออกมาว่าอาจจะเป็นเมืองทองที่ขอยืมไปใช้งานเพราะว่า1เองเนี่ยเป็นอดีตเยาวชนของกิเลนผยองก่อนที่จะมาอยู่กับทางชลบุรีแต่เรื่องนี้ครับมันต้องคุยกันด้วยเรื่องของเอกสารการขอตัวเป็นทางการณตรงนี้กิเลนยังไม่ติดต่อครับเพราะว่าต้องโฟกัสกับการแข่งขันลีกคัพนัดชิงชนะเลิศกับ BG ปทุมก่อนในวันที่16มิถุนายนนี้แต่ว่าจะเกิดขึ้นไหมเนี่ยผมก็บอกเลยนะครับว่าอาจจะเป็นไปได้สูงว่าชาญณรงค์เองเนี่ยต้องสวมปลอกแขนกัปตันทีมลุยศึกไทยลีก2ต่อกับชลบุรี FC โดยตัวนักเตะเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหานะครับเพราะว่า1ก็เป็น1คนที่สัมภาษณ์ในตอนตกชั้นว่าพร้อมจะอยู่ช่วยทีมอยู่แล้วแต่ในเส้นทางวิถีของอาชีพฟุตบอลเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแน่นอน
ซึ่งล่าสุดนะครับชลบุรีก็ลงข่าวผ่านทางเพจของสโมสรเรียบร้อยแล้วว่า จะไม่ปล่อยหนึ่งไปเล่นกับทีมในไทยลีกด้วยกันอย่างแน่นอนตามข่าวลือที่ออกไปก่อนหน้านี้แล้วก็กำลังพยายามหาเงื่อนไขที่ดีที่สุดในต่างประเทศซึ่งย้ำนะครับว่าต้องเป็นลีกที่สูงกว่าไทยด้วยเพราะเหมือนกับว่าโค้ชเทิดศักดิ์ใจมั่นเองซึ่งคุมนากาเวิลด์ในลีกของกัมพูชาเองเนี่ย ก็บอกว่าพร้อมจะรับชาญณรงค์ไปเล่นถ้าเกิดว่า ชลบุรีปล่อยยืมตัวมาแต่ว่าลีกของกัมพูชาเนี่ยถ้าเราพูดถึงมาตรฐานยังไงก็สู้ไทยไม่ได้ฉะนั้นเป้าหมายของทางชลบุรีเองเนี่ยก็กำลังพิจารณาแล้วหาเงื่อนไขหา connection ที่ตัวเองมีเพื่อส่งชาญณรงค์ไปพัฒนาฝีเท้าก่อนจะกลับมาช่วยชลบุรีถ้าพวกเขาสามารถเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาสู่ไทยลีก1ได้อีกครั้ง
ส่วนการเสริมเข้ามาของชลบุรีนะครับก็คงจะมองหาของดีราคาถูกหรือว่าไปยืมนักเตะจากทีมอื่นเอาเข้ามาก็ต้องดูว่าจะเข้าระบบของทางโค้ชโมหรือเปล่าเพราะน่าจะเล่นในแผน 4-2-3-1 ที่เขาใช้มาตลอดตั้งแต่ทำทีม U17 และก็ระยอง FC ในช่วงก่อนหน้านี้ส่วนขอนแก่นยูไนเต็ดครับก็มีความชัดเจนเหมือนกันว่าได้ปล่อยนักเตะออกไปเกือบหมดเลยนะครับโดยเฉพาะตัวต่างชาติหมดสัญญาครับโดยเม็ดเงินของทีมที่วางแผนแบบปีต่อปีก็ไล่ตั้งแต่ตัวต่างชาติโควต้าอาเซียนอย่างโจชัวกรอมแมน โควต้าเอเชียอย่างชุนยะสุกานุมะและก็ตัวต่างชาตินะครับนอกทวีปเอเชียอย่างซีเฟนรองจิลลอสเซบี้คาราบูเอแล้วก็เบนเนอร์ซึ่งเบนเนอร์เนี่ยจริงๆเหมือนเขาอยากต่อแต่สุดท้ายเนี่ยพอขยับช้าเนี่ยก็มีทีมอื่นต้องการเหมือนกันก็เป็นว่าตลาดมันเปิดแล้วนะครับเอเย่นก็สามารถคุยกับทีมไหนก็ได้ที่ให้เงื่อนไขนักเตะของเขาดีที่สุดส่วนหนึ่งคนที่ไม่อยู่ในแผนเหมือนกันคือดาบิดคูเอบาส่วนตัวไทยนะครับมีเอเนสโตภูมิภาที่ช่วงหลังเองเนี่ยกลายเป็นว่าตกเป็นสำรองก็หมดสัญญาเช่นเดียวกันและคิดว่าทีมไม่น่าจะต่อก็คงต้องพูดคุยอีกครั้งหนึ่งหลังจากแนวทางการนำทีมชัดเจนว่าโค้ชจะเป็นใครด้วยอีกหนึ่งคนคือศักดิ์สิทธิ์จิตวิจารณ์นะครับภารกิจแรกของวัฒนาช่างเหลาตอนนี้ก็คงต้องเจรจากับโค้ชแมนธนาชนะบุตรว่าจะเอายังไงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่มี pro license ฉะนั้นทีมงานเดิมก็คงต้องอยู่โดยเฉพาะโค้ชแดมที่มี pro license ค้ำไว้ให้อยู่นะครับจะต่อรองกันยังไงและก็จะเดินหน้าทำทีมกันแบบไหนผมคิดว่าภายในสัปดาห์นี้ต้องได้คำตอบเพื่อที่จะวางแผนในการดึงนักเตะเข้ามาแต่ว่าขอนแก่นเนี่ยเหมือนเขารู้ตัวเองว่าเขาจะรอช้อนในช่วง summer sale ช่วงท้ายๆแต่ถ้าเกิดไม่เดินงานไว้ก่อนเนี่ยอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับของดีราคาถูกมันก็ต้องควานหาเองด้วยไม่ใช่หลุดให้มาถึงมืออย่างเดียวเท่านั้นซึ่งก็กลับไปเรื่องเดิมคือเม็ดเงินในการทำทีมต้องชัดเจนก่อนนะครับว่าเท่าไหร่แล้วก็มาเคาะว่าโค้ชใครเหมาะสมที่จะสามารถทำงานภายใต้โจทย์แบบนี้ได้ก็ลุ้นกันหน่อยนะครับแฟนขอนแก่นแต่ผลงานในปีที่ผ่านมาผมมองว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับกับการที่พวกเขารอดจากการตกชั้นล่วงหน้าประมาณสัก 3-4 เกมคือถ้าเกิดขอนแก่นรู้ตัวเองว่าต้องเล่น character แบบนี้เนี่ยพวกเขาจะยังอยู่ในลีกสูงสุดได้อีกหลายฤดูกาลเพราะฐานแฟนคลับคือแรง support ทำให้เกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยมีพลังต่อที่ลำพูนวอริเออร์นะครับก็ถือว่าเป็นทีมที่เตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่มาตั้งแต่ช่วงท้ายซีซั่นก่อนทั้งการต่อสัญญากับอเล็กซานเดรกามาที่เกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีด้วยก็ต่อไปเรียบร้อย ทำให้เป็นหนึ่งในกุนซือไทยลีกที่ได้ค่าเหนื่อยแพงที่สุดนะครับเกิน 1,500,000 บาทถ้าไม่นับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่กล้าจ่ายโค้ชในราคาขนาดนี้ซึ่งลำพูนเองเนี่ยนะครับแน่นอนเมื่อทีมเขาไม่สามารถเอานักเตะหัวกะทิมาได้ก็ลงทุนกับโค้ชแทนแล้วมันก็ตอบแทนผลงานอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันกาม่าเองก็คงต้องมี challenge ใหญ่นะครับกับการต่อสัญญาอยู่กับราชันโคขาวอีกหนึ่งฤดูกาลว่าเขาทำยังไงไม่ให้ทีมแกว่งในช่วงท้ายฤดูกาลเพราะถ้าเกิดไม่แกว่งในช่วงท้ายเนี่ยกาม่ามีโอกาสจบ top five ได้เลยนะครับขณะที่ตัวนักเตะขาออกก็ทราบกันไปแล้วนะครับตาโอฟาเรราก็ย้ายกลับไปอยู่กับประจวบชัยวัฒน์บุราณก็หมดสัญญาแล้วไปอยู่กับท่าเรือรวมถึงเดนิสมูริโล ที่โพสต์ลาทีมเรียบร้อยและคิดว่าน่าจะกลับไปอยู่กับเจ้านายเก่านั่นคือโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นที่นครราชสีมา แต่ข่าวดีก็ยังมีครับคนที่อยู่ต่อชัดเจนว่าโมเมดออสมันนะครับสัญญายังเหลืออีก1ปีนะครับคือต่อกันไปแล้วก่อนหน้านั้นก็ทำให้เขาเนี่ยเป็นนักเตะตัวหลักที่อยู่ในแผนตั้งแต่เนิ่นๆเช่นเดียวกับเนเกบ้าที่เพิ่งย้ายมาจากการท่าเรือคือการท่าเรือเนี่ยปล่อยให้เนเกบ้ายืมตัวมาที่ลำพูนแล้วก็หมดสัญญากับการท่าเรือแล้วนะครับดังนั้นไม่มีพันธะกับสิงห์เจ้าท่าถ้าจะคุยสัญญาต่อกันใหม่เนี่ยก็คงต้องเซ็นฉบับใหม่กับทางลำพูนผมคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยน่าจะเป็นคนที่2ที่อยู่ในแผนของทางราชันโคขาวส่วนตัวอาเซียนนะครับยังเหลืออยู่คือมองลาวินอันนี้สัญญาได้ข่าวว่าเซ็นระยะยาวด้วยซ้ำไปนะครับหลายปีด้วยแล้วก็มีกีเก้รินาเรสรวมถึงออสคารีเคโคเนนที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ยมันคือโควต้าอาเซียนสรุปแล้วอยู่ทั้งหมดนั่นหมายความว่าโควต้าอาเซียนของลำพูนครบหมดแล้วนะครับส่วนขาเข้าตอนนี้ยังไม่ค่อยมีความชัดเจนสักเท่าไหร่แต่ด้วยสไตล์ของอเล็กซานเดรกามาน่าจะเป็นตัวบราซิลซึ่งก็มีข่าวกับวิลเลนรีล่ารวมถึงแดนเลแต่ก็ยังเจรจากันไม่จบและผมคิดว่าแดนเลมีโอกาสนะครับที่จะมาร่วมงานกับทางกามาด้วยแต่บราซิลที่กามาจะใช้ก็ยังคงเป็นตัวผู้เล่นที่อยู่ในลีกบ้านเราอยู่ดีนะครับเพราะว่าเม็ดเงินของลำพูนเนี่ยก็ไม่ได้มากมายดังนั้นเนี่ยหน้าที่หลักคือต้องรักษาโครงผู้เล่นหลักที่มีอยู่ในฤดูกาลก่อนให้ได้แล้วก็ไปเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหรือสิ่งที่อยากเปลี่ยนแปลงปิดท้ายที่ BG ปทุมนะครับยังมีโปรแกรมเหลืออยู่ในการเล่นนัดชิงลีกครับเจอกับเมืองทอง16 มิถุนายนนี้เริ่มขยับแล้วนะครับในส่วนขาเข้า ตัวเก่ายังอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยประกาศความชัดเจนจะได้ไม่เสียสมาธิแต่ว่าตัวใหม่ก็มารออยู่แล้วนะครับผู้รักษาประตูรู้กันอยู่แล้วครับคงไม่ต้องพูดอะไรกันมากสรานนท์อนุอินทร์อันนี้นะครับคือตกลงเซ็นกันไปปิดดีลสักพักแล้วนะครับแล้วจริงๆเนี่ยเหมือนกับเชียงรายเนี่ยยืมตัว BG ไปใช้งานซะด้วยซ้ำไปเพราะว่า BG ก็จ่ายเงินเดือนของสรานนท์มาตลอดในช่วงครึ่งปีหลังซะด้วยซ้ำขณะที่อีกหนึ่งคนนั่นคือเฟยครับศิวกรเจตกูลก็มีข่าวกับ BG มานานหลายปีแต่ไม่ย้ายมาสักทีนะครับอย่างตลาดรอบก่อนหน้านี้ของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยเหลืออย่างเดียวคือเซ็นในขั้นตอนของนักเตะค่าตัวตกลงกันหมดแล้วนะครับแต่ปรากฏว่านักเตะไม่ย้ายเพราะว่าคุณพ่อซื้อที่แล้วก็จะสร้างบ้านก็เลยทำให้จบดีลกันไม่ลงในตอนนั้นซึ่งชัดเจนนะครับว่าสโมสรเนี่ยจบค่าตัวกันแล้วด้วยจนทำให้ ทาง BG เนี่ยต้องไปดึงชินภัทรลีออกมาแต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับเพราะว่าสภาพคล่องทางการเงินของเชียงรายยูไนเต็ดมีปัญหาเฟยต่อสัญญากับทางเชียงรายออกไป5ปีตอนนี้สัญญาเหลือไม่ถึงแล้วนะครับแต่สภาพคล่องทางการเงินของเชียงรายติดติดขัดขัดก็มีความจำเป็นนะครับที่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและก็เป็นคนสำคัญคนสุดท้ายแล้วครับที่จะขายได้ราคานั่นคือศิวกรเตียตระกูลตอนแรกเนี่ยนะครับมีการไปเสนอขายให้กับทางการท่าเรือปรากฏว่าการท่าเรือเนี่ยให้มาแค่6ล้านบาทค่าตัวของศิวกรนะคือเขาจ่ายเท่านี้ครับเพราะเขารู้ว่าสถานการณ์มันบีบถ้าคุณขายแพงเขาไม่ซื้อก็ไม่รู้ว่าใครจะไปซื้อเพราะทีมที่จ่ายเนี่ยชัดเจนมันก็มี BG กับการท่าเรือที่พร้อมจะทุ่มในทุกรอบตลาดซื้อขายแต่ไม่ใช่การทุ่มเพื่อที่โชว์รวยนะครับเป็นการทุ่มเพื่อช่วยเหลือทีมอื่นๆในลีกให้มีเงินไปหมุน ในการเอาชีวิตรอดสำหรับกระแสของฟุตบอลไทยที่มูลค่ามันตกลงไป โดยการซื้อขายครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เหมือนเป็นการโยกสัญญาที่เหลืออยู่มาด้วยซึ่งเงินเดือนของศิวกรเนี่ยก็สูงเอาการนะครับก็เฉียดเดือนละ 500,000 เหมือนกันแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยดังนั้นเนี่ยเงินตรงนี้ที่ติดขัดเนี่ย BG ก็ต้องโยกสัญญามาแล้วก็ต้องจ่ายส่วนที่ค้างขนาดที่เงินที่เหลือก็จะเป็นค่าตัวนะครับรวมๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยก็ตกประมาณสัก12ล้านบาทในการซื้อขายครั้งนี้เอาเป็นว่าขายครั้งที่แล้วเนี่ยเชียงรายน่าจะได้เงินเยอะกว่านี้แต่ว่าพอขายในครั้งนี้มันก็จำเป็นนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยก็จะเอาเงินไปหมุนและก็ได้สปอนเซอร์จากทางกลุ่ม BG เอาไปหล่อเลี้ยงทำทีมต่อไป ส่วนศิวกรจะมาเล่นตำแหน่งไหนเนี่ยแน่นอนครับปีกซ้ายก็มีความเป็นไปได้หรือว่าจะเป็นปีกขวาตัดในหรือแม้แต่เพลย์เมคเกอร์ตรงกลางหมายเลข10ตำแหน่งของชนาธิปยังไม่เห็นแผนชัดเจนนะครับเพราะว่า BG ยังต้องเล่นนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ในเกมบอลถ้วยแต่ครั้งนี้มาแบบไม่แหกโค้งแน่นอนเพราะว่านักเตะก็ลาทีมเชียงรายเรียบร้อยแล้วครับส่วนขาเข้ารายอื่นนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็ถูกวิจารณ์มาอย่างหนักจริงๆแบ็กขวาก็เป็นเหมือนกัน2ฝั่งของ BG เนี่ย อาจจะมีมาตรฐานที่ไม่ดีเพียงพอเมื่อเทียบกับทีมใหญ่ในกลุ่มลุ้นแชมป์ด้วยกันนะครับ จนในยุคของโค้ชโทนถ้าเราจำกันได้เนี่ย ถึงขั้นเคยเอาพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลเนี่ยโยกไปเล่นวิงแบ็กมาแล้วเหมือนกันและสันติภาพเนี่ยก็เคยถูกโยกจากแบ็กขวาไปเล่นแบ็กซ้ายซึ่งตอนนี้ก็ยังคงเล่นอยู่ด้วยนะครับสลับไปสลับมามาตอนนี้ครับเซ็นล่วงหน้ามาแล้ว2คนก็คือวรินทร์จำนงวัฒน์จากชนะฮอนบิลอันนี้เซ็นหลังจากที่จบแคมป์U23 ที่ไปเตะ ทัวร์นาเมนต์วาฟคัพนะครับเตรียมทีมก่อนไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย พอหลังจบทัวร์นาเมนต์นั้นเนี่ยเคนเองเป็นหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีก็เลยทำให้ BG เนี่ยยอมควักกระเป๋าจ่ายเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่ในกลุ่มที่เอามาปั้นได้นะครับเท่าที่ทราบมาเนี่ยค่าตัวก็ประมาณ5ล้านบาทก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งคนคือสัญชัยนนทศิลาซึ่งนักเตะคนนี้จริงๆเนี่ยเล่นแบ็คขวา แต่ว่าชอบถูกจับไปเล่นแบ็คซ้ายในสมัยเรียนด้วยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาสามารถเตะบอลได้ทั้ง2เท้าและก็ถูกใช้งานทั้งแบ็คซ้ายแบ็คขวาในยุคของทางโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคที่โปลิสเทโรพอมาอยู่กับราชบุรีก็ยังคงเล่นตำแหน่งแบบนี้เหมือนกันสับไปสับมาโดยดีลนี้เนี่ยนะครับก็เหมือนเป็นดีลสวนทางกัน กับอภิสิทธิ์โสรดาที่จะโยกไปอยู่กับราชบุรีแทนขณะที่ในรายของชนานันท์ป้อมบุปผานะครับซึ่งย้ายมาจากแบงคอกยูไนเต็ดหลังจากที่หมดสัญญากับทีมแข้งเทพและก็เซ็นระยะสั้นกับ BG จนจบฤดูกาลที่ผ่านมาคือเซ็นเลกเดียวย้ายมาช่วงเลก2และในตอนแรกเนี่ยเหมือนอยู่ในข่ายที่จะไม่ต่อสัญญาด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าฟอร์มดีครับก็เลยทำให้ได้สัญญาใหม่เป็นการตอบแทนแล้วก็เซ็นกันไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ครับเจ้าทู ก็คงจะพุ่งเป้ามีสมาธิกับซีซั่นใหม่ได้อย่างเต็มที่เพื่อเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้เหมือนเดิมและที่สำคัญครับอาการบาดเจ็บต้องอย่ามีเพราะที่ผ่านมาเขาคือกองหน้าอีกหนึ่งคนที่ช่วงหนึ่งเนี่ยถูกคาดหมายว่าจะมาแทนธีรศิลป์แดงดาแต่ก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานจนเกือบจะกลับมาไม่ได้นะครับแต่รอบนี้กลายเป็นนักเตะที่ถูกโฉลกกับ BG และเป็นดีลที่คุ้มค่าสำหรับการเสริมทัพในช่วงเลข 2 ซึ่งผมก็คาดการผิดเหมือนกันพอคิดว่ามาแล้วเนี่ยจะไม่ปังจากเรื่องของการห่างเกมไปนานแต่ปรากฏว่าผลงานของเขายิงประตูสวยๆหลายลูกและก็สามารถร่วมงานกับชนาธิปสรงกระสินธ์และก็ธีรศิลป์แดงดาได้ดีในบางแมตช์แต่ยังขาดเรื่องของมาตรฐานในการเล่นซึ่งคงต้องให้เวลาในการปรับตัวช่วงปรีซีซั่นกับ The Rabbit ต่อไป
จะมีดีลไหนที่น่าติดตามเนี่ยก็อย่าลืมครับโฟกัสที่คิดไซด์โค้งได้เลยนะครับข่าวของเราเนี่ยอาจจะไม่เร็วเนื่องจากว่าผมเองก็เน้นอยู่แล้วว่าผมจะทำงานหลังจบซีซั่นเท่านั้นแล้วผมก็จะเล่าเรื่องทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับใครชอบคอนเทนต์ของเราที่มันเป็นเรื่องราวที่บอกถึงความเป็นมาเป็นไปดีลนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับแล้วก็แน่นอนเราก็วิเคราะห์ด้วยแหละว่าสุดท้ายเนี่ยแต่ละทีมที่เสริมเข้ามาโอกาสสำหรับฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยในช่องทาง YouTube ใน Facebook ก็เหมือนกันใน TikTok รวมถึงในช่องทางของเว็บไซต์ด้วยนะครับช่วงท้ายแน่นอนก็บอกกันตลอดนะครับอีกหนึ่งสปอนเซอร์ของเราคือ 84 Car Center ใครสนใจจะเป็นตัวแทนขายรถนะครับเป็นนายหน้าขายรถมี ค่าตอบแทนให้นะครับก็คือได้ค่าคอมมิชชั่น คันละ 20,000 บาทก็เป็นรายละเอียดนะครับที่สามารถไปดูกันได้แล้วใครสนใจเนี่ยสมัครได้เลยนะครับในช่องทาง LINE ตอนนี้ที่ @84 Car นะครับรวมถึง Facebook 84 Car Center ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้หรือแม้แต่จะโทรศัพท์ก็ได้เหมือนกัน 084-848-8844 ซึ่งคุณภาพนะครับของ 84 Car Center ในการขายรถมือ 2 ประวัติดีครับราคาก็คุ้มค่าตรวจสภาพรถละเอียดสูงสุด 344 จุดโดยผู้เชี่ยวชาญตามมาตรฐานของ JAAA จากประเทศญี่ปุ่นนะครับอย่าลืมแอดไลน์กันเข้าไปเยอะนะครับที่ @84 Car ครับทั้งหมดคือคิดไซโค้งนะครับก็ติดตามข่าวตลาดซื้อขายได้ตรงนี้ทุกๆวันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบอลไทยยังไงต้องคิดไซโค้งลาไปแล้วสวัสดีครับ